สวัสดีตอนแรงๆครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะฮะ อยู่ท่าเรือเธอ เธอสองนะฮะ ท่าเรือเทอร์มินอลสองนะครับ ท่าเรือเทอร์มินอลสอง ตอนนี้มาขึ้นตู้หนักนะฮะ สองตู้ สองตู้สั้น สองตู้สั้นเหลือตู้หนึ่งนะฮะ เหลือตู้อีกใบหนึ่งนะครับ ตู้สั้นเฮือน สองสั้นนะฮะ สองหนัก แต่ว่ารถหลายเธอสองมันนี่รถหลายครับ มันนี้เป็นวัน มันนี้เป็นวันอังคาร <coughs> วันอังคารที่สิบเก้า สิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับเนาะ สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รถล่อคิวร้ายเลยครับ เต็มไปเบิดเลยเห็นบ่ครับ ตู้เฮาอยู่นี้ <coughs> นี่ตู้ใบนี่ อีกด้นครับ มื้อเช้านี่ก็ มื้อนี้ก็ไปเที่ยวหนึ่งไปอ่า <coughs> ไปตั้งแต่ตีหนึ่งพู้น ไปอ่า สมุทรสาคร ไปแต่ตีหนึ่งพู้นกลับมานี่ก็มารับสองสั้นนี่ รับสองสั้นก็สิเอากลับอู่ เอากลับลานก่อน เอากลับลานแล้วก็สิไปยกลงใส่หางสั้น แล้วก็เจ้าของก็น่าน่าจะได้ไปส่ง อยู่นครปฐมนะมื้ออื่นแคนดอน <coughs> พู้น เลยวัดไร่ขิงไปพู้น โอเคครับผมส่ำนี้ล่ะครับ